ไม่ค่อยได้ปลา นี่เราจะถ่ายปลาก่อน
เห็นเด้อ
เห็นสอดเข้าไปนี่ ถ่ายถึงที่
ยกข้องมาเลยยกข้องขึ้นมาเลยนะ
ไม่ค่อยชัด
ยกข้อง
อู้หลุดแล้วนะ
เออรุดเลย
หลุดเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้เลย
เห็นรู้สึกจะเป็นปลาข้อหรือเปล่า
ไง
ฮะ
ปลาข้อปลานั่น ปลารอบ
ชัดเลย วันนี้อารมณ์แรง
ลงแรง โอ้มัดไปยังไงกันรู้
ไปดึงขึ้นมาเมื่อกี้หลุดเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายคนอื่นต่อ ไปดูว่าคนอื่นก็ได้หรือเปล่า
คุณยายนะคนเดียวอยู่นั่นน่ะ จะได้
ปะ ขึ้นพาหนะต่อ
ตอบไว้ก่อนสิ
ไม่ต้องสต็อปต่อเนื่อง ไม่เป็นไร เรามีไม้เซลฟี่ <laughs> อันนี้เป็นมือเซลฟี่
ไม้
<laughs> ได้ ชัดอยู่ วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะ ตรงนี้มีคนหรือเปล่า ไม่มี ข้างหน้ามีรถคันหนึ่งเดี๋ยวไปดูก่อน วันนี้ลมแรงมากเลย ทำให้คนเขาไม่ออกมากัน ไม่ค่อยได้ปลาด้วย วันนี้เป็นช่วงที่พายุเข้าพอดี อ้าวมีคนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวดูก่อน
แม่
<laughs>
อะไร
ไม่รู้ ไปดูก่อนว่าได้หรือเปล่า
โน่นโน่น อ๋
ข้างหน้าก็ไม่มีใครละอ่ะลงก่อน
ใช่
จะกลับแล้วมั้งนะ
นะ
กำลังจะกลับแล้ว
ขากระดูกหัก
ขาหัก ขากระดุงหัก
ขาคน
ได้ปลาเยอะเปล่า
ก็ปลาคนน้อย4-5 ตัวบ่ จากนิ้วมือนะก็ปลาขาว
สี่ห้าสิบ นั่นนั่นนั่นปลาเยอะเลยตัวเล็กๆอยากจะ
นี่ไปดูนี่ดีกว่า ปลาขาวได้เยอะเปล่าครับ
บ่
ไหนดู
ก็บ่หลาย
อุ้ยไม้
เอาน้ำเขา
กระดกน่าดู
น้อยเดียว
โอ้นี่ไม่น้อยแล้วเนาะ
สองมือได้นี่
สองมื้อได้แค่นี้ พอกินอยู่ล็อกเนาะ
น้ำเขา
ได้เยอะอยู่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจอยครับ
ชื่อจอย มาบ่อยครับ
ผมมาอยู่กรุงเทพฯแล้วผมลงมาเล่นที่ครับ
ครับ
มา ตึกกระดุม
ไปดูเด้อผมโพสต์ลง YouTube ยกยอดงเสียวหนองสุ่งด้วยเด้อต้องเว้นยกยอแล้วเว้นวรรคนะดงเสียว
ยังมีอีกบ่
มีครับ ลงไปแล้วมีผู้ติดมีผู้เข้าดูก็เยอะเหมือนกันนะ
โอ้
100 กว่าคนแล้ว
เจ้านายผู้ผิดปัญญาอีกแล้วเนาะเอากะยา
เกือบ2 คนเกือบ200ไม่2 คน
200เลยเหรอ
สบายตายนี่เจ้านายเฮ็ด
น้ำเขา
ลงมาด่วนเลยผมจะว่าเนาะ
โอ้โอ้ชัดชัด ชัดเลยอันนี้ยิ่งชัด
โอ้น้ำตก น้ำมันตกไม่เป็นไร เมื่อ
วันนี้ลมแรงไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แต่ก็พอกินอยู่หรอก
มันลมแรง มันอันนั้นมันยอยาก
ครับคุณยอเนี่ย
มันลมอุบาท
เมื่อนั้นหมู
เอาเมื่อให้ฟัง
วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ว่าวันนี้ไม่มีคน ลมก็แรง แล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ